ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមជូនកម្មវិធីការរៀនភាសាខ្មែរតាមសម្រួលสวัสดีครับทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะครับผมก็นำรายการเรียนภาษาเขมรรายสะดวกนะครับมานำเสนอให้ท่านอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะไปอ่านการ์ตูนภาษาเขมรด้วยกันนะครับเป็นการ์ตูนตลกอ่านี่ก็คือการ์ตูนนะครับแล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์แห่งนี้นะครับที่เอาการ์ตูนมาให้เราได้อ่านอ่าก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับทั้งเล่มเลยหนังสือที่เรามาชื่อหนังสือออฟซ็อกนะครับชื่อหนังสือนั้นไม่ปรากฏที่นี่แต่ว่าเขาก็มีสโลแกนหนังสือเขานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เบอร์ออฟซ็อก กอมเพล็กออฟซ็อกนะ เบอร์ออฟซ็อก กอมเพล็กออฟซ็อกนะความหมายคือเบอร์ออฟซ็อกถ้าออฟซ็อกนี่มันแปลว่าแปลว่าเหงาก็ได้แปลว่าเบื่อก็ได้นะครับเบอร์ออฟซ็อกก็คือถ้าเหงาหรือถ้าเบื่อเนี่ย กอมเพล็กออฟซ็อกนะก็คืออย่าลืมออฟซ็อกซึ่งออฟซ็อกอันที่สองก็คือหนังสือชื่อออฟซ็อกเนี่ยอย่าลืมหนังสือชื่อออฟซ็อกออฟซ็อกหนานะครับถ้าเหงาอย่าลืมหนังสือออฟซ็อกนะครับข้างบนนี้ก็เป็นรูปการ์ตูนเล็กๆนะครับเขาก็เขียนคำว่าตลกกำแปลงนะครับตลกก็แปลว่าตลกกำแปลงก็แปลว่าหยอกเล่นอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องของแม่ที่ไกวเปลและคุยกับเพื่อนบ้านนะครับเอิงเอยเกงเตานาโกนนาเอิงเอยก็คือเอ่อเพลงกล่อมเด็กนะครับเกงเตานาโกนนาก็คือนอนไปเถอะหนาลูกหนานะครับเพื่อนบ้านก็คุยว่าโกนเองฉับเกงลวนะหนอโกนเองฉับเกงลวนะหนอลูกเธอฉับเกงลวก็คือนอนหลับเร็วนะหนอก็คือมากหนอนะครับลูกเธอเนี่ยนอนหลับเร็วจังเลยนะครับประมาณนี้แม่ก็ตอบว่าฉับลวหาหลับเร็วเหรออาโอนมันเดลฉับลวอินจึงเตหนาหรือกอฉับลวหาหลับเร็วเหรออาโอนมันเดลอาโอนก็คือเรียกเอ่อเด็กน้อยนะครับอาโอนมันเดลก็คือเด็กน้อยไม่เคยฉับลวอินจึงหลับเร็วแบบนี้เตหนาก็คือหรอกนะครับลูกฉันไม่เคยหลับเร็วแบบนี้หรอกหรือกอก็แปลว่าหรือก็จากนั้นก็ไปดูที่เปลนะครับเคยเตะเตราเวียบอกประเตียดเฮยเห็นไหมโดนมาหลอกอีกแล้วนะครับก็คือลูกชายเอาหมามานอนแทนนะครับแล้วก็ไปเล่นกับหมาข้างล่างนะครับรูปที่ที่ผมมาแสดงเนี่ยการ์ตูนมันกินพื้นที่เยอะนะครับคงจะแสดงในจอวิดีโอไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเอารูปการ์ตูนนี้นะครับไปไปใส่ไว้ใน Facebook นะครับดังนั้นก็ขอแนะนำ Facebook แห่งนี้ด้วยนะครับว่าฝาก Facebook กลุ่มเรียนภาษาเขมรด้วยนะครับลองไปสมัครดูแล้วก็ท่านก็จะได้เห็นรูปการ์ตูนพวกนี้นะครับผมลองเอาการ์ตูนมาอ่านสักสองสองหน้าแล้วปรากฏว่า การ์ตูนสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับอ่านไปอ่านมามันก็กินเวลาไปตั้ง สองสาม นาทีแล้วเเรื่องเดียวเนี่ยประมาณสามนาทีครึ่งแล้วผมคิดว่ามันจะทำให้นานเกินไปนะครับผมก็เลยเอามาโชว์แค่เรื่องเดียว ครับแล้วก็ที่เหลือท่านก็ลองไปอ่านเองก็ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ